สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ทีมชาติไทยเตรียมตัวรัสเซียปิ๊งไอเดียจัดทัวร์นาเมนต์ทีมชาติที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกอยากเจอทีมชาติไทยว้ายทัวร์นาเมนต์หยังพี่น้องเอาไปฟังกันนะทีมชาติไทยอยู่ในโผรัสเซียเตรียมจัดทัวร์นาเมนต์แมตช์พิเศษสำหรับทีมชาติที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก สื่อต่างประเทศรายงานมาว่ารัสเซียนะครับกำลังวางแผนจัดการแข่งขันพิเศษสำหรับทีมชาติที่ไม่ผ่านรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก โดยตั้งใจให้แข่งขันควบคู่ไปกับศึกฟุตบอลโลกที่จัดขึ้นในอเมริกาเหนือกลางปีหน้า แม้ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก จะขยายจำนวนทีมไปเป็น สี่สิบแปด ชาติ แต่รัสเซียยังคงถูกฟีฟ่าและยูฟ่าแบนจากทุกรายการแข่งขันระดับนานาชาติตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ทำให้ไม่สามารถเข้าร่วมการคัดเลือกได้ รวมถึงรายการทางการอื่นๆตลอดช่วงที่ผ่านมา ระหว่างที่ถูกแบนนะครับทีมชาติรัสเซียภายใต้การคุมทีมของวาราดีคาปินลงเล่นได้เพียงแค่เกมอุ่นเครื่องแม้ทำสถิติไร้พ่ายยาวนาน ยี่สิบสาม นัด แต่ล่าสุดเพิ่งแพ้ชิลีไป สองศูนย์ ทำให้สถิติสิ้นสุดลง รายงานหลังสิ้นสุดรอบคัดเลือกโซนยุโรประบุว่ารัสเซียกำลังพิจารณาจัดทัวร์นาเมนต์แมตช์ทางเลือกเพิ่มเพื่อให้มีการแข่งขันระดับนานาชาติในช่วงเดียวกันกับฟุตบอลโลก โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือดึงความสนใจของฟีฟ่าและผลักดันให้พิจารณาการยกเลิกโทษแบนในอนาคต เบื้องต้นคาดว่าทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้อาจจะมีชาติร่วมแข่งขัน แปดถึงสิบสอง ทีม ใช้ สี่ สนามในรัสเซียซึ่งเคยใช้จัดฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าชาติใดจะเข้าตอบรับร่วมการแข่งขัน สำหรับชาติที่มีโอกาสสูงที่จะถูกเชิญได้แก่เซอร์เบีย กรีซ ชิลี เวเนซุเอลา ไนจีเรีย แคเมรูน จีน และไทย แต่ทั้งหมดต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการจากรัสเซียต่อไปนะฮะ ว้าย เอาจังไรล่ะค่ะ เขาส่วนกันสิไปอยู่บ่ล่ะพี่น้อง โอ้ย เฮาก็บ่ได้ไปบอลโลกพอดีครับทีมชาติไทยสวมชุดขาวปะทะทีมชาติสเปนประเดิมสนามศึกเวิลด์คัพนัดแรกพร้อมช่องทางถ่ายทอดสดชมสดนะครับ ให้กำลังใจด้วยถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sport นะครับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมลงสนามเปิดหัวพบกับทีมชาติสเปนในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้โดยทีมชาติไทยจะสวมชุดแข่งขันสีขาวขณะที่ผู้รักษาประตูใช้ชุดสีเหลืองตามมติที่สรุปจากการประชุมความพร้อมก่อนเกมการแข่งขันซึ่งจะจัดขึ้นณโรงแรมเวสตินกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ภายใต้การดูแลของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าการประชุมดังกล่าวโค้ชโอธนาธรสันทนาประสิทธิ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยพร้อมทีมสตาฟโค้ชและทีมแพทย์ประจำทีมเข้าร่วมรับฟังรายละเอียดสำคัญรวมถึงการกำหนดสีชุดแข่งขันตลอดสามนัดในรอบแบ่งกลุ่ม สีชุดแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มของทีมชาติไทย นัดที่หนึ่งไทยพบสเปนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ผู้เล่นสวมชุดสีขาวผู้รักษาประตูสวมชุดสีเหลือง นัดที่สองแคนาดาพบไทยวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ผู้เล่นสวมชุดสีดำผู้รักษาประตูสวมชุดสีเหลือง สำหรับรูปแบบการแข่งขันนะครับฟีฟ่าจัดแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มนะครับแข่งขันแบบพบกันหมดและทีมแชมป์กับรองแชมป์กลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ โดยใช้หลักการ head to head เป็นตัวตัดสินอันดับหากมีแต้มเท่ากันก่อนพิจารณาผลต่างประตูรวม คะแนนแฟร์เพลย์และหากยังแยกไม่ได้จะต้องตัดสินด้วยการจับสลาก ด้านกฎวินัยการแข่งขันมีการระบุชัดเจนว่าใบเหลืองจากรอบคัดเลือกจะไม่ถูกนำมาคิดในรอบสุดท้ายส่วนใบแดงยังต้องรับโทษตามปกติขณะที่ใบเหลืองสะสมสองใบจากคนละนัดจะถูกแบนหนึ่งนัดและจะมีการล้างใบเหลืองหลังจบรอบก่อนรองชนะเลิศหากเกมรอบน็อกเอาท์เสมอกันจะมีการต่อเวลาสองครึ่งครึ่งละห้านาทีและหากยังเสมอกันจะตัดสินด้วยการยิงจุดโทษสำหรับเกมชิงอันดับที่สามในกรณีที่ต้องเตะกันต่อเนื่องใกล้กับนัดชิงอาจจะต่อเวลาและยิงจุดโทษทันทีตามข้อกำหนดนะครับ ทีมชาติไทยของเรานะครับมีโปรแกรมของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยดังนี้นะครับแมตช์เดย์ที่หนึ่ง สเปนพบทีมชาติไทยวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาที่สนามฟิลิปสปอร์ตอารีนากรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ถ่ายทอดสดทาง บี จี Sport แมตช์เดย์ที่สองแคนาดาพบทีมชาติไทยวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทย สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาที่สนามเดิมฟิลิปสปอร์ตอารีนากรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ถ่ายทอดสดจาก บี จี Sport และแมตช์เดย์ที่สามไทยพบโคลอมเบียวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทย สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาที่สนามเดิมฟิลิปสปอร์ตอารีนากรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์โดยถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sport นะครับ เปิดโฉม ยี่สิบ ทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด เหลือ สี่ โควต้าสุดท้าย การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียหรือเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพ เตรียมเปิดฉากกันระหว่างวันที่ เจ็ด มกราคม ถึง ห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล่าสุดมีการการันตี ทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้ว ยี่สิบ ทีม จากทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีม ขณะนี้จึงเหลือเพียงแค่ สี่ ทีมที่นั่งสุดท้ายที่ต้องแย่งชิงกันในรอบคัดเลือกรอบสาม สำหรับรอบสุดท้ายจะแบ่งออกเป็น หก กลุ่ม กลุ่มละสี่ทีม รวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบสี่ ทีม รูปแบบการคัดเลือกเชื่อมโยงกับศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบหก โซนเอเชียรอบสอง ซึ่งทีมแชมป์กลุ่มและรองแชมป์กลุ่มจำนวน สิบแปด ทีม ที่ผ่านเข้าสู่รอบสามคัดบอลโลกจะได้สิทธิ์เข้ารอบสุดท้ายเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด อัตโนมัติ ส่วนทีมที่ตกรอบฟุตบอลโลกรอบสองจะต้องมาลงแข่งขันในรอบคัดเลือกเอเชียคัพรอบสาม ซึ่งทั้งหมด มี ยี่สิบสี่ ชาติแบ่งเป็น หก กลุ่ม กลุ่มละสี่ทีม โดยผู้ชนะทั้ง หก กลุ่มจะคว้าตั๋วไปเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ครบตามโควต้า รายชื่อ ยี่สิบ ทีมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายแล้วมีดังนี้ ผ่านจากการคัดฟุตบอลโลก สองพันสิบหก รอบสอง ซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อิหร่าน ออสเตรเลีย อุซเบกิสถาน กาตาร์ จอร์แดน บาห์เรน โอมาน อิรัก สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ปาเลสไตน์ จีน เกาหลีเหนือ อินโดนีเซีย คูเวต คีร์กิสถาน ผ่านเข้ารอบคัดเลือกเอเชียคัพรอบสาม ซีเรีย สิงคโปร์ โดยเหลืออีกสี่ทีมสุดท้ายนะครับที่จะต้องตัดสินกันจากรอบคัดเลือกรอบสาม ซึ่งจะทำให้รายชื่อ ยี่สิบสี่ ทีมครบถ้วนก่อนการจับสลากแบ่งสายกันต่อไปในปีหน้านะครับ ก็ไทยของเรามีโอกาสนะจ๊ะ ด่วนแอนโทนีฮัดสันสร้างปรากฏการณ์ใหม่อาวุธเด็ดทีมชาติไทยแบบไม่เคยมีมาก่อน หลังจากที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับภายใต้การนำทัพของแอนโทนีฮัดสันลงสนามสองนัดในศึกฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายน ทีมสามารถเก็บชัยชนะได้สองนัดรวด ชนะสิงคโปร์ สามสอง ต่อด้วยบุกถล่มศรีลังกา สี่ศูนย์ ยับคาบ้านในศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก ทีมชาติไทยของเราในยุคของแอนโทนีฮัดสันยิงไปแล้วทั้งหมด เจ็ด ลูก โดย สี่ ลูกมาจากลูกยิงไกลนอกกรอบ เกมพบกับสิงคโปร์ สลัดธีรทรและเสกสรรซัดไกลสุดสวยคนละประตู ส่วนเกมล่าสุด ธนวัฒน์ยิงไกลสุดมหัศจรรย์ใส่ศรีลังกา การมีผู้เล่นที่สามารถสร้างสรรค์เกมและจบสกอร์ด้วยการยิงไกลที่ไว้ใจได้ถือเป็นอาวุธใหม่ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและทางเลือกในการเข้าทำของทีมชาติไทยอย่างมหาศาล นับเป็นจุดเด่นของทัพทีมชาติไทยในยุคของแอนโทนีสัน โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับคู่แข่งที่ตั้งรับลึกทำให้แนวรับทีมคู่แข่งต้องระวังและเพิ่มความกังวลมากขึ้น แสดงให้เห็นว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้ยุคของแอนโทนีสันมีการจบสกอร์ที่เฉียบคมมากขึ้น โดยเฉพาะการส่องประตูจากระยะไกลในหลายยุคที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยเห็นนักเตะไทยทีมชาติไทยทำประตูจากลูกจุดนี้กันเลยนะฮะ ก็เพิ่มเข้ามานะครับในการทำให้มีโอกาสได้ประตูนั่นก็คือยิงไกล นี่ก็คือสรุปข่าวบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน